สั่งโมบายปุ๊บ ยังไม่ทันแขวนนะครับรับของปุ๊บนะครับของมาส่งปุ๊บเนี่ย ไม่เกินแค่3วันครับเปลี่ยนจริงๆนะครับชีวิตเราดีขึ้นนะฮะมีเงินมีทองนะฮะ ผมบอกง่ายว่า แค่มีชีวิตก็ดีครับลองมาหลายอันอะเลยกล้าพูดนะครับผม สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวครับชื่อเล่นชื่อจักรนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับปัจจุบันทำงานประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ต้องเท้าความกลับไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าผมตัดสินใจซื้อบ้านแห่งหลังหนึ่งนะครับ ในการซื้อบ้านเนี่ยผมทำการ ศึกษาหาความรู้เนาะก่อนซื้อก็คือเกี่ยวกับ ศาสตร์ของฮวงจุ้ยอย่างแรกเลยนะครับก็จนมาเจอ YouTube ของท่าน AJANMay นะครับแล้วก็ไปติดตามที่หน้าเพจของ AJANMay อีกนะ ก็ เราก็นำแนวทางการปฏิบัติที่ท่าน AJANMay เนี่ยได้สอนนะครับการวางทิศทางการวางโต๊ะอาหารห้องทำงานห้องรับแขกเนี่ย มาใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแนวทางที่ท่านอาจารย์สอนเนี่ย ผมก็เอามาใช้แล้วก็ทำให้ ชีวิตเนี่ย มันเปลี่ยนเนาะ เรื่องฮวงจุ้ยนี่มันแปลกครับมัน ลองทำตามแล้วมันเปลี่ยนจริงๆนะครับชีวิตเราดีขึ้นนะฮะมีความสุขขึ้นครอบครัวเรา มีความรักความสนิทสนมมากขึ้นนะฮะ ก็เลยมีความประทับใจแล้วก็ ติดตามท่าน AJANMay เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็3ปีละ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะรู้จักกับโมบายฮวงจุ้ยของ AJANMay เนี่ย ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนาะเมื่อก่อนเคยสั่งแล้วนะครับแต่ว่า โมบายของท่านอาจารย์ขายดีมากนะครับแล้วก็ผมสั่งแล้วผลิตไม่ทันนะครับก็เลยตัดสินใจไปซื้อ กระดิ่งลมที่เป็นชุดๆนะครับประมาณสัก 3-4 อันเนี่ยเป็นพวงยาวๆเนาะแล้วก็มีกระดิ่งสัก 3-4 อันอะไรเงี้ยครับมาแขวน นะครับ ก็ดีนะครับดีในระดับพื้นฐานจนตัดสินใจ นะครับ มาศึกษา ของอาจารย์อย่างจริงจัง นะฮะก็เลย เอาโมบายฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยมาแขวนนะครับก็สั่งไปตอนแรกเลยเนี่ย1ชุดก่อนนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่ามันเห็นผลจริงนะครับ ครอบครัวผมเนี่ย กำลังติดต่อธุรกรรมทางการเงินอยู่นะครับ หลังจากทำเรื่องเนี่ยประมาณสัก 4-5 เดือนละ เราคาดว่าคงไม่ได้ผลไม่ได้เรื่องอะไรละ สั่งโมบายปุ๊บ ยังไม่ทันแขวนนะครับ รับของปุ๊บนะครับ ของมาส่งปุ๊บเนี่ย ไม่เกินแค่ 3 วันครับ ธนาคารติดต่อกลับมานะฮะ ธนาคารอนุมัติวงเงินนะครับ ที่เราไปทำธุรกรรมไว้นะครับ นี่คือปาฏิหาริย์ที่ผมได้จากโมบายฮวงจุ้ยของอาจารย์เมย์นะครับ ผมอยากให้ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ดูคลิปของผมนี่นะ ลองเปิดใจครับและลองดูนะครับ ความคุ้มค่ากับชุดของโมบายนะครับ ที่ ชุดหนึ่งเนี่ยบางท่านอาจจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะดีจริงเหรออะไรเงี้ย ผมตัดสินใจบูชาแล้วก็ซื้อมานะครับ คือถ้ามองว่ามันเป็นเครื่องประดับก็คือเครื่องประดับถ้าเป็นของเครื่องรางก็คือเครื่องรางชั้นเยี่ยมนะครับ มาส่งผลจริงครับ มันมีความสุขจริงๆนะฮะแล้วก็ ผม confirm นะครับ ย้อนกลับไปดูจากคลิปอื่นๆได้นะครับของพี่ๆเพื่อนๆที่เขาบูชาไปเนี่ย มันได้ผลจริงเขาถึงกล้ามาพูดนะครับ ไม่มีการจ้างไม่มีการ เป็นนายหน้าหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ นี่คือความประทับใจจริงๆ ซื้อเองพบเองเจอเองนะครับ รวยเองด้วยนะฮะมีเงินมีทองนะฮะ ผมบอกง่ายว่า แค่มีชีวิตก็ดีครับ ลองมาหลายอันอะเลยกล้าพูดนะครับผม